ครับผม
สสก็มาโอ้
ครับก็ โอ้แขกผู้มีเกียรติก็เริ่มมาเยอะแล้ว
สสสว บ่แม่นสสอย่างเดียวนะสวพร้อม
ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนพิธีการนะครับจะเปิดงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านหอยของเฮา ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่จุ๋มครับ นางรัตนาวันสาสายนะครับมากล่าวเปิดงานครับจะเป็นปีแรกของเพิ่น ครับผมของพี่ผู้ใหญ่เฮา ครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่มากล่าวเปิดงานก่อนเด้อ
อ่ะสสและสวมา เป็นสสและสว
อ่าเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับ เปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ก็ อ่าครับผมเริ่มเลยครับ
ค่ะกะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหอยของเฮาเนาะค่ะ
ปรบมือหน่อยครับ
กะ กะมื้อนี้กะมีการจัดกิจกรรมขึ้นก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กะ เอ่อจังใดล่ะค่ะกะก็จะมีของขวัญมาจับฉลากแลกกันเนาะค่ะกะสิ เป็นกิจกรรมเล็กๆแล้วก็สิมีของขวัญที่เป็นรางวัลพิเศษที่มีสปอนเซอร์เพิ่นให้มาเนาะค่ะก็สิเป็นสปอนเซอร์ที่เพิ่นให้มาก็สิมี
โอ้มีหมอหุงเข่าครับหมอหุงเข่าเพื่อนไผ่ยังบ่ทันมีหมอหุงเข่าแน่เนาะ โอ้ยบาดดิ ไผสิได้ล่ะเอ้าบาดดิเอามารอรอลุ้นเด้อครับเด้อใครที่ไม่มีรางวัลมานะครับมื้อนี้ ท่านผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าให้มาลงซื้อ ครับเพราะว่ารางวัลพิเศษเท่าไหร่ ครับ
ค่ะรางวัล รางวัลพิเศษที่เพิ่นให้มาสิมีอยู่แปดสิบห้ารางวัล ประมาณแปดสิบห้ารางวัลค่ะก็สิมีสปอนเซอร์ที่เพิ่นให้มาก็คือเสี่ยแหลมค่ะที่เป็นเป็นสปอนเซอร์แล้วก็คุณนายสอบต กันในส่วนของผู้ใหญ่แล้วก็ในส่วนของ ผู้ซอยเอกค่ะแล้วก็ผู้ซอยปานอนงที่เพิ่นสนับสนุนมาในส่วน ค่ะผู้ซอยทั้งหมดทุกคนเลยค่ะที่เพิ่นซอยมาค่ะการร่วมทั้งหมดผู้ใดที่มาร่วมงานอยู่ในนี้แล้วก็คืออยู่ร่วมงานก็คือ ได้เกือบทุกคนค่ะ
ครับก็
กาขอ ปีใหม่นี้ก็คือขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องของเฮามีความสุขมีความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ร่ำรวยขึ้นๆไปค่ะก็ขอกิจกรรมปีนี้เป็นเป็นปีแรกที่ได้มาจัดก็คือ ให้พ่อแม่พี่น้องสนุกร่วมกันเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวดให้เพิ่นนะครับ ครับบัดนี้ครับเอาสิเนาะบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็คือว่าสิจับ โอ้ โอ้เสียงปรบมือเป็นพันเลยตัวนี้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ร้องเพลงบ่เป็นเต้นก็บ่เป็น
ครับ ครับ บันเอกาซิ
โอ้ยเสียจังไหนนี่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราจะจับรางวัลพิเศษไปเลย ครับรางวัลพิเศษ ห้ารางวัลแรกเนาะ อ้าวห้ารางวัลแรกหรือว่าใครที่ยังไม่ได้มาลงชื่อ ใครที่ยังไม่ได้มาลงชื่อนะครับรางวัลพิเศษก็คือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มีสิทธิ์ทุกคน โอ
รอสักคร้
ยพระเอกตัวหน่อยมาแล้ว
ู่
ครับ ครับก็จะมีรางวัลพิเศษให้ครับผมให้ลงซื้อเด้อ ครับผม อ่าให้มาลงซื้อไว้เลย นะครับรางวัลพิเศษห้ารางวัล
มีเพิ่มรางวัลพิเศษนี่มีแต่ซองรางวัลพิเศษนะคะยี่สิบ
ครับ โอ้มีแต่ซองมีแต่เงินเนี่ยนะ
ได้ค่ะ